สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเพชรจะพาเพื่อนๆไป Grand Lucky ซูเปอร์มาร์เก็ตของจาการ์ตา อินโดนีเซีย อยู่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ จากที่เพชรพัก ไป Grand Lucky วันนี้เพชรจะไปซื้อของแล้วก็กลับมาทำอาหาร ไปด้วยกันเลยค่ะ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตอนเที่ยง Grand Lucky จะคนเยอะขนาดนี้ โอ้ยไม่ได้มา2 เดือนคนเยอะเลย เวลามาห้างต้องจดโน้ตมาก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่จดมาเนี่ยมันจะลืม พอลืมแล้วมันจะต้องให้ได้กลับมาอีกเสียเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ดูตะหลิวสักอันหนึ่ง เพชรชอบมาใช้บริการเดินซื้อของที่ Grand Lucky นะคะ โซนนี้จะมี ของไทย ซอสไทย บะหมี่ไทย เป็นจำนวนหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่มีครบนะคะ ก็สามารถแก้ขัดได้เมื่อเราอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เพชรอยู่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ นี่คือน้ำปลาไทยเลย ที่จะต้องมีติดบ้านไว้ เพราะความคาวของน้ำปลาไทยแตกต่างกับซอสอื่นๆค่ะ คนไทยต้องมีสิ่งนี้ แกงเขียวหวาน 2ห่อเลยผสมกัน โลโบถูกสุดนะ เอ้าซื้อ1แถม1ด้วย ซื้อโลโบดีกว่านะ แถมด้วย Grand Lucky ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ ผักผลไม้ที่นี่ราคาเอื้อมถึงได้ ทุเรียนซ้ายมือจะโดนไหมไปดูกันค่ะ ทุเรียนหมอนทองในอินโดนีเซีย อันนี้ทั้งลูกนะคะ 600 บาท ถูกมาก น่าซื้อ ที่ปอกแล้วนี่ก็แสนกว่า แต่ซื้อทั้งลูก 200,000 กว่าเอง น่าซื้อ นี่ บีทรูทใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอบีทรูทอะใหญ่มาก ดูขนุนขนุนขนุน ขนุนอ่อนปะ ดูมะละกอค่ะ แพ็คละ6 บาท มะละกอดิบเป็นลูกไม่มีนะขายนะคะ ห้างนี้จะมีเป็นแพ็ค ถั่วงอก ถั่วงอกยังไงนะ หน่อไม้ มีหนึ่งสิ่งนะคะที่แตกต่างจากประเทศไทยก็คือ ผักผลไม้ที่นี่จะยอดใหญ่กำใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆงาม เพราะว่าฝนตก 8 เดือนต่อปีนะคะ โอ้โห ผักแต่ละชนิดน่าทานมากๆเลย สะระแหน่ก็กำเบิ่มเลยค่ะ อยากได้น้อยๆก็ไปขอบอกเจ้าหน้าที่ว่าแบ่งให้ฉันหน่อย เอาน้อยๆ เจ้าหน้าที่ก็จะแบ่งให้นะคะ โอ้โห ผักทุกชนิดที่นี่น่าซื้อน่าใช้น่าทานมากค่ะ ใบใหญ่ๆทั้งนั้น
Kalau papasan segini nih.
ต้นหอมต้นเล็กๆไม่มีนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มังก้า มังก้า ข้างในเป็นสีเหลืองหมด เขากินแบบมะม่วงกึ่งสุกกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือฝรั่งเพื่อนๆที่เพชรพยายามจะบอกว่า ฝรั่งที่อินโดนีเซียเป็นแบบนี้ คือมันไม่สวยเลยอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ ที่เนี่ยเขากินมะม่วงสุกแต่เปลือกเขียว ถ้าซื้อไปเปิดนะเป็นแบบนั้นเลย ก็คือเปลือกเขียวแต่ข้างในมันสุก เขียวเสวย เขียวเสวย กิโลละ99มานั่งคิดไต่ตองแล้วคิดว่าคนไทยชอบอะไรกรอบๆดิบๆนะคะ ไม่สุกเกินไป อย่างเช่นทุเรียนนะคะ คนไทยกินสุกปานกลางค่ะ กลับมาที่จาการ์ตาอินโดนีเซีย Grand Lucky ต่อค่ะ กล้วยอันนี้แบบว่าลูกใหญ่กว่าแขนเพชรอีกค่ะเพื่อนๆ มีมะละกอดิบด้วยวันนี้ อุ้ย ยังเขียวอยู่เลยนี่ แต่ปอกไปไม่เขียวแล้วล่ะ มันเป็นอย่างนี้ ยาก ก็คือถ้าซื้อวันนี้ก็ต้องตำวันนี้ ส้มตำอ่ะ น่าซื้อ มาดูกล้วยอันนี้กันค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มาก ทุกเท่าแขนเพชรอะ ลูกใหญ่มาก น่าไปผัดพริกอ่อน 160 บาท ซื้อปีกไก่ เพื่อนๆ อันนี้เป็นโค้กของอินโดนีเซียสไตล์นะคะ เขาจะไม่ได้ตำทรงสูงแบบบ้านเรา เขาจะใช้ขูดเอาเพื่อนๆ นี่ไง บดหรือขูดเอา เขาไม่ได้มาตำแบบคนไทยนะ ใช้ระบบขูด Bakso goreng ayam one satu satu
ค่ะเพื่อนๆ เพชรซื้อ หมูมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนี้เราก็ มาผัดกะเพรากันเลยค่ะ
เพื่อนๆ วันนี้เพชรจะมาผัดกะเพราค่ะ ตอนนี้เพชรก็ใส่กระเทียมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำกระเทียมให้หอมก่อน กระเทียมเหลืองแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาใส่หมูจ้ะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ จริงๆเพชรไม่ควรจะใส่น้ำมันลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาอีก มีน่องไก่ด้วย หลงมาซื้อน่องไก่มาจะมาทำน่องไก่ทอดนะคะ หลงมาในหมูก็ทำไปด้วยเลยค่ะ น่องไก่ผัดกะเพรา ตอนนี้เพชรอยู่จาการ์ตาอินโดนีเซียนะคะ ก็จะไม่มี ใบกะเพราค่ะเพื่อนๆมาถึงไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เพิ่งมาได้ 3-4 วัน ต้นกะเพรายังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ ต้นกะเพราเก่านะคะ ให้เพื่อนไปแล้ว เพราะว่าไปไทยมา2 เดือนค่ะ ก็เลยยกให้เพื่อนไป เห็นมีคนไทยที่อินโดนีเซียนะคะ เขา ปลูกต้นกะเพราอยู่ ทำอาหารขายด้วย ถ้าสั่งอาหารกับเขา เขาจะแถมใบกะเพรานะคะ น้ำมันหมูเริ่มออกแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะเยอะหรือเปล่า หรือว่าก็โอเค ฉันไม่ชอบทานกะเพราแห้งนะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบให้มีน้ำ ชอบมีน้ำซอส แห้งแล้วฝืดคอค่ะ เดี๋ยวเอาไก่ให้สุกหน่อยนะคะ คราวนี้เวลาเราไม่มีกะเพราเราก็มีซอสตัวนี้ค่ะ เรียกว่าซอสผัดกะเพรา ใส่1ช้อนเลยค่ะ เอาแบบแซ่บเข้มข้นไปเลย ก็เดี๋ยวใส่พริกเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าผัดแล้วค่ะเนี้ย ฉุนแน่นอนอยู่คอนโดนะคะ ใส่ทีเดียวผัดทีเดียวเลยค่ะ ลืมไปว่าแบ่งหมูสไลด์มาใส่ด้วย ก็คือผัดกะเพราจานหนึ่งมีทั้งหมูสามชั้นหมูสไลด์ แล้วก็น่องไก่เลยค่ะเพื่อนๆ หอมแล้วค่ะ เครื่องแกงที่เขาทำขายเป็นกระปุกนะคะ ก็หอมอยู่ค่ะ แต่สูตรเพชรก็คือเดี๋ยวเราต้องเติมพริกไทยค่ะเพื่อนๆ เติมสีหน่อยค่ะเพื่อนๆ เติมอีกนิดนึงเพิ่มความคาวค่ะ น้ำปลา แค่นี้เราก็ได้ผัดกะเพราไทยใน 3 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่มีใบกะเพรา ไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ได้ใส่ผักค่ะ ราดข้าว ชอบเป็นน้ำๆค่ะเพื่อนๆ จะไม่ทำแห้งนะคะ เติมน้ำหน่อยค่ะ หอมมากเลย เรียบร้อยปิดเตา ขออนุญาตชิมสิ เลี่ยนค่ะ รู้สึกเลี่ยนๆ เติมน้ำปลาดับเลี่ยน หอมมากค่ะ โอเค เรียบร้อย
เดินออกมาที่ระเบียงนะคะ รถไฟฟ้า LRT ของจาการ์ตาสายใหม่กำลังทดสอบการวิ่งอีกไม่นาน เพชรจะไปทดสอบใช้บริการเมื่อเขาเปิดเร็วๆนี้แล้วเจอกัน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมวิดีโอของเพชร ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย